โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สองถนนหลักเมือง ตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีเขตพื้นที่บริการสองหมู่บ้าน คือหมู่ที่สองและหมู่ที่แปด มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ไร่ สามงาน ปัจจุบัน โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ มีข้าราชการครู สิบเก้า คน พนักงานราชการ หนึ่งคน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนร่วม หนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งคน นักการภารโรง หนึ่งคน ครูอัตราจ้าง สี่คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายวิรัต สิทธิลา ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ ในส่วนของการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน และมีการกระจายอำนาจด้วยหลักการบริหารโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ มีการกระจายอำนาจการบริหารจัดการตามระดับการศึกษา สาม ระดับได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับช่วงชั้นที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และระดับช่วงชั้นที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทั้งนี้ การบริหารจัดการโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ อยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ที่กำหนดร่วมกันไว้ว่า มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีคุณธรรม นำความรู้ สู่สังคมอย่างมีความสุขและยั่งยืน ปรัชญาการจัดการศึกษา วิชาการดี มีระเบียบวินัย ใฝ่คุณธรรม นำคุณภาพ คำขวัญโรงเรียนที่ยึดถือเป็นหลักชัยในการดำเนินงานคือ รักศักดิ์ศรี มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง และคติธรรมประจำโรงเรียนคือ สุขา สังมัสสะ สามัคคี แปลว่า ความสามัคคีจะนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุข จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ ได้นำมาเป็นหลักยึดถือในการดำเนินการบริหารงานสี่ด้านดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ จัดการเรียนรู้โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และทักษะการดำเนินชีวิตมาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพพลานามัย และกิจกรรมเสริมสร้างคุณค่าด้านกีฬา ดนตรีและศิลปะ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สอง การบริหารงบประมาณ โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสมการเสนอของงบประมาณ จัดสรรงบประมาณ โดยยึดหลักความโปร่งใสและตรวจสอบได้ มีการระดมทรัพยากร ส่งเสริมและสนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษา มีการบริหารการเงินให้สอดคล้องกับบัญชี จัดทำระบบฐานข้อมูลสินทรัพย์ของสถานศึกษา และมีการรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ไปยังหน่วยงานต้นสังกัดและผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป สาม การบริหารบุคลากร โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ ส่งเสริมให้บุคลากร มีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลาย อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การประชุม อบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ สี่ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ จัดการบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในและชุมชน เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน โดยมีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ระบบงานธุรการ พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจ ของบุคลากรในโรงเรียน ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคเอกชน ทำให้โรงเรียนวัดธาตุธรรมธาดากิจจานุสรณ์ มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจหลากหลายกิจกรรม จะขอเรียนนำเสนอเพียงบางส่วน อาทิเช่น ด้านผู้บริหารและครู นายวิรัต สิทธิลา ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติประเภทผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษา กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา และผู้บริหารการศึกษา ตามโครงการรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวทิพย์สุคนโปร่งมณี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ระดับดีเยี่ยม ครูผู้สอนยอดเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การนำหลักสูตรสถานศึกษา สู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ประสบผลสำเร็จ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสองนางปราณีบัวหลวง ได้รับรางวัลครูดีศรีเมืองเกต นางธิดาพรเวียงอิน ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมมารยาทไทย ระดับชั้นป หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางวิจิตรานามจันดา ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวทิพย์สุคนโปร่งมณี และนางสาววราพรตั้งกิจโสพล ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความสำเร็จด้านนักเรียน เด็กหญิงณัฐริกาหงธนี ผ่านการคัดเลือกการสอบเข้าห้องเรียนปกติ โรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด เด็กหญิงพิรมนแสงตาดโตน ผ่านการคัดเลือกการสอบเข้าห้องเรียนปกติ โรงเรียนสตรีศึกษาร้อยเอ็ด เด็กหญิงอัญมณีโพธิจิต ผ่านการคัดเลือกการสอบเข้าห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ เด็กหญิงณัฐริกาหงธนี ผ่านการคัดเลือกการสอบเข้าห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ เด็กหญิงกิติกาบัวทุม ผ่านการคัดเลือกการสอบเข้าห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ เด็กหญิงลลิตาชนะดี ผ่านการคัดเลือกการสอบเข้าห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาต่างประเทศ โรงเรียนจันทรุเบกษาอนุสรณ์ เด็กหญิงณัฐริกาหงธนี และเด็กหญิงกิติกาบัวทุม ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด และมีผลการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง ดังนี้ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การประกวดมารยาทไทย ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปาดติด ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม และรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก การดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา คณะครูและนักเรียนโรงเรียนวัดธาตุ ธรรมธาดากิจจานุสรณ์ ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ ก่อให้เกิดคุณค่าแก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป